สวัสดีครับพี่ๆน้องๆมื้อนี้ก็พบกับหนุ่มจักรรัฐพลัดถิ่นครับผม นี่หนุ่มจักรรัฐพลัดถิ่นกับพาพี่น้องมาหาเลาะหาอยู่หากินคือเก่าครับผมมื้อนี้ก็พาพี่น้องมายาม มุ้งดักกุ้งครับไปเบิ่งครับว่ามื้อนี้จะหมานบ่ครับผม ไปครับ ช่วงนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับพี่น้องฝนตกทุกมื้อเลยครับช่วง ปลายฝนต้นหนาวนะครับ ไปเบิ่งหลังแรกกันพี่น้องอู้กบกบเอ้ย โอ้ย เดี๋ยวตบ เดี๋ยวมาคลิกบ่เนี่ยเต้นซะแบบอื้อหือ เอาเบิ่งดิ หลังแรก จะมีแต้มไหม เอาอู้มีอยู่พี่น้องคุณนะครับคุณนะครับ เอาหมานอยู่ครับพี่น้อง รุ่นด้านบนครับ หลังแรกพี่น้องคุณนะครับ ได้อยู่พี่น้องคุณนะครับ ทั้งกุ้งทั้งปลาซิวครับผม ไปรุ่นหลังที่สองครับผม เก็บเก็บเก็บ ครับ เบื้องหลังที่สองพี่น้อง หกไหมครับพี่น้อง เบื้องหลังที่สอง รุ่นครับ เป็นยังไง เอ้ามีอยู่พี่น้อง มีอยู่มีอยู่มีอยู่ ครับ โอ้ พอได้กินอยู่พี่น้อง ประมาณข้อทริปที่แล้วครับผม ไปครับรุ่นต่อครับ เบื้องหลังที่สามครับพี่น้อง เอ้า เข้าอยู่พี่น้อง พี่น้อง ได้อยู่ครับพี่น้องนะครับ ไปครับ ไปลุ้นหลังที่ 4 ครับผม ครับ ลุ้นหลังที่ 4 กันครับผม เอาไปอยู่ใต้ฮ่มไม้นะครับ พวกกุ้งพวกหยังมันมักก็อยู่ตามฮ่มไม้ครับ ตอนกลางเว็นนะครับผม พี่น้อง ลุ้นเบิ่งนำกัน จะมีแต้มไหม อู้ เอ้า ได้ปลานะพี่น้อง ปาด <laughs> อู้ หมาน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 พี่น้อง ดูเบิ่งครับ อู้ นี่หมานปลาพี่น้อง คุณนะครับ จนเหยื่อจนบดจนหล่อนพี่น้อง กุ้งก็มีน้อยเดียวพี่น้อง ใส่มันเข้ามากินกุ้งนำพี่น้องพุ่นครับ โอ้ <laughs> ได้ปลา ได้ปลาตัวเดียวพี่น้อง <laughs> แล้วกุ้งนิดๆน้อยๆครับพี่น้อง มันกินกุ้งเบิด กินหัวอาหารของมันปลาตัวนี้ครับ ตัวใหญ่เลยครับผม ไปครับ ไปลุ้นต่อครับผม ครับ ไปลุ้นหลังที่ 5 ครับ มีไหม โอ้ บ่มีพี่น้อง แต่ว่าบ่หลายเท่าคลิปก่อนพี่น้อง โอ้ พอได้กินอยู่พี่น้อง ครับ ไปลุ้นหลังต่อไปครับผม ครับ ลุ้นหลังที่ 6 ครับผม ว้าว อู้ หลายอยู่ครับหลังนี้ครับผม ครับ อู้ ได้อยู่ ได้อยู่พี่น้อง อู้ โอเค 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 โอ้ย หลังนี้โอเคอยู่พี่น้อง พุ่นนะครับ หลายอยู่ครับ ไปลุ้นหลังต่อไปครับผม ครับ ลุ้นหลังที่ 7 ครับ โอ้ ได้อยู่พี่น้อง พุ้นนะครับ โอ้ มีพลาด มีพลาด นะครับ โอ้โห ตะปูขัดเลยครับผม งามันอ่อนครับผม วิธีสลัดกุ้งที่สลัดในน้ำนะครับผม เพราะว่าบางครั้งมันมีกุ้งตัวน้อยๆครับผม มันก็จะลอดบ่วงไปได้ครับผม มันอยู่ในโคกน้ำตายครับ เดี๋ยวแพร่พันธุ์ต่อไป โอ้ ได้อยู่พี่น้องนะครับ โอ้ ไปครับ ลุ้นหลังต่อไปครับผม ครับ ลุ้นหลังต่อไปครับผม โอเค ได้อยู่พี่น้อง พี่น้อง โอ้ ได้อยู่ครับพี่น้อง ใสๆเลยครับ ไปครับ ลุ้นต่อครับผม ครับผม มาลุ้นหลังที่ 9 ครับผม ย่างหาตั้งโดนครับ หลงทิศหลงทางครับผม <laughs> ที่มาแอบอยู่พี้เองครับผม ไปครับ อู้ หลายอยู่พี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง ลุ้น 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 อ้าย หาตั้งโดน หลงหม่อง <laughs> ใส่จนหลงหม่องครับ เสียงไม่ดีเลย โอเคพี่น้อง ครับ เดี๋ยวหลายอยู่ครับพี่น้อง ไปครับ โอ้ย เมื่อยเลยพี่น้อง หิวข้าว ลุ้นหลังที่ 10 ครับ หม่องหมานได้บ่น้อ หม่องหมาน เฮ้ย เมื่อย <laughs> บ่ทันได้กินข้าวเลยพี่น้องเอ้ย เฮ้ย เป็นยังไง โอ้ เป็นจังซี่ โอ้ย ขาได้หลายอยู่เด้พี่น้อง พุ้นนะครับ ขาวอากลากอยู่ครับพี่น้อง ครับ ดูผลงาน โอ้ โอเค พี่น้อง หม่องนี้บ่ผิดหวังอีหลีครับพี่น้อง นี่ครับ อีกสองหลังสุดท้ายครับผม ไปเบิ่งครับว่าเป็นไงครับผม ครับ ครับ หลัง 11 ครับผม ไปครับ โอเคอยู่พี่น้องนะครับ พอได้อยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ ยะ ขาวอักลากอยู่พี่น้อง นี่ครับ เยี่ย ครับผม ลุ้นต่อครับ หลังสุดท้ายครับ ครับ ลุ้นหลังสุดท้ายครับผม โอ้ย คือมัดแน่นแท้ <laughs> มัดแน่นๆ กลัวใครขโมยหรือ เอ้า มัดแน่นพี่น้อง แก้ก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย <laughs> มัดเองแน่นเอง โอ้ ได้อยู่พี่น้อง ว้าว เอ้า ตกแฮงแท้ โอเคพี่น้อง ครับผม ได้อยู่ได้กินครับมื้อนี้ครับผม ไปครับ กลับบ้านครับผม โอ้ย หนัก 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 หนักน้ำ หนักหยังพี่น้อง ครับ ครับผม สำหรับภารกิจมื้อนี้ก็โอเคแล้วครับผม ได้อยู่ได้กินแล้วครับผม ได้กุ้งไป ได้ก้อยไปกินแล้วครับผม ก็ไปรอติดตามรับชมครับว่าคลิปหน้าหนุ่มจักรรัฐพลัดถิ่นจะเฮ็ดคลิปหยังให้พี่น้องได้เบิ่ง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังแรงใจให้ช่องนี้น้อยนี้นะครับผม พี่น้อง สำหรับมื้อนี้หนุ่มจักรรัฐพลัดถิ่นก็กราบลาพี่น้องแล้วครับผม สวัสดีครับ